ปรับยังไงเอ่ย โอ้ สวัสดีทุกคน ใครเข้ามาแล้วบ้างหรือยังนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้กำลังจะพา ทุกคนเดินทางนะครับ ไปสู่ เอ่อ ที่พัทยาสัตหีบครับทุกคน กำลังออกจากชลบุรีครับ สวัสดีทักทายทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ โอเค ไม่รู้ว่าใครเข้ามาแล้วบ้างหรือยังนะครับ ทักทายทุกคนที่เข้ามานะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางจาก เอ่อ ที่ชลบุรีไปที่สัตหีบ จะไป เดี๋ยวลองไปดูก่อนว่าจะไปที่ไหนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีคุณเรวดี สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ข้อคิดทุกคนนะครับ ตอนที่กำลังเดินทางนี่แหละนะครับ กำลังจะให้ข้อคิดทุกคน ลูกศิษย์ทุกคน เดี๋ยวทักทายทุกคนก่อนนะนะครับ สวัสดีทุกคนทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ทุกคนภาพชัดเสียงชัดไหม ขอเช็คก่อนว่าภาพชัดเสียงชัดไหมครับ ถ้าภาพชัดเสียงชัดพิมพ์ว่าภาพชัดเสียงชัดหน่อยนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าภาพชัดเสียงชัดนะครับ พิมพ์มาหน่อยว่าภาพชัดเสียงชัดค่ะอาจารย์ ภาพชัดเสียงชัดครับอาจารย์นะครับ โอเคนะครับ ช ชัดไหม พอดีอยู่ในรถครับ กำลังเดินทาง ภาพชัดเสียงชัดค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากครับ ชัดเจน โอเคนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ ทุกคนวันนี้มาให้หนึ่งข้อคิดเมื่อกี้นะครับ ทุกคนแต่ละคนอยู่จังหวัดไหนกันบ้างอะ อยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างประเทศมีไหม หรือว่าอยู่ทาง เอ่อ บ้านเรานะครับ ช่วยบอกให้หน่อยนะครับว่าทุกคนอยู่ต่างประเทศหรือบ้านเรานะครับ หรือว่าอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศ เดี๋ยวสลับให้ก่อน อา นี่ครับ นะ ตอนนี้กำลังอยู่บรรยากาศแบบนี้อยู่นะครับ กำลังเดินทาง บรรยากาศบ้านเราครับทุกคนนะครับ ตรงนี้น่าจะอยู่ที่ เอ่อ กท เอ่อ ชลบุรีอยู่นะครับ คุณปลา ปาคินเหรอครับ ปาขินใช่ไหม อยู่บางรัก กทม. นะครับ อยู่จังหวัดอ่างทองประเทศไทยค่ะ โอ้ อ่างทองเพิ่งผ่านมาเมื่อวานนี้ครับ คุณเรวดีเพิ่งผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับ อาเธอร์จากเหนือล่อง ล่องมาทางภาค ภาค ภาคกลาง ก็จะเที่ยวพักผ่อนนะครับ แถวนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปพาทุกคนดูบรรยากาศนะครับ ทักทายทุกคนผ่านทางหน้าเฟซบุ๊กเนาะ เอ๊ย ทางยูทูบ คือให้อย่างงี้ทุกคน ความสุข มีใครที่บอกว่า พยายามตามหาความสุขในชีวิต หรือตะ พยายามตามหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง เชื่อว่าเดี๋ยวหลายคนจะมาดูย้อนหลังนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อาเธอร์จะบอกทุกคนได้ก็คือว่า นะครับ อันนี้คือแพ้แอร์นะทุกคนนะครับ ตาแห้ง ก็คือว่าจะบอกทุกคนว่า เมื่อเช้านี้ไลฟ์สดไปแล้ว พูดถึงเรื่องของความสุขนะครับ จะบอกทุกคนว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถความสุข เมื่อเช้านี้บอกเรื่องของ feel มาก่อน fact ทุกคนเคยได้ยินเรื่องของ feel ก่อน fact ไหม feel ก่อน fact หมายความว่า อย่าให้ความจริงเกิดก่อนความรู้สึก ทุกคนลองเปลี่ยนใหม่ว่า คนผู้คนส่วนโลก ส่วนมากบนโลกใบนี้เนาะนะครับ ก็จะเน้นเรื่องของความจริงมาก่อนความรู้สึกนะครับ หมายความว่าเขาจะต้องเห็นผ่านตาเนื้อ เห็นผ่านตาการสัมผัสก่อนว่า สมมุติว่าผมอยากได้ ฉันอยากได้เงิน หนึ่งแสน บาท ฉันอยากได้บ้าน หนึ่ง หลัง ฉันอยากได้รถ หนึ่ง คัน ฉันอยากได้มือถือ หนึ่ง เครื่อง ฉันจะต้องได้มือถือก่อน ฉันถึงจะต้องมีความสุข ฉันจะต้องได้รถก่อน ฉันถึงจะมีความสุข สิ่งหนึ่งที่จะบอกทุกคนได้ก็คือว่า อะไรก็ตาม ที่เกิดขึ้น มันมักจะเกิดจากความรู้สึกก่อนความจริงเสมอ โอเคเปล่า มันต้องเกิดจากความรู้สึกก่อนความจริงเสมอ หลาย ๆ ครั้งหลายเรื่อง เช่น เวลาที่เขาจะวาดภาพ เมื่อ เมื่อเช้านี้ยกตัวอย่างเรื่องของอาจารย์เฉลิมชัยไปเนาะว่า ตอนที่เราจะเปิด จะวาดภาพได้นะครับ ก่อนที่เราจะวาดภาพอะไรขึ้นมาได้ เป็นความจริงที่มันสัมผัสได้ เขาจะต้องเห็นผ่านตาความคิดความรู้สึกก่อน จินตนาการก่อน ก่อนที่จะวาดเป็นภาพถ่าย เช่นกันกับสิ่งของกับอะไรก็ตามที่เราอยากจะได้ เราต้องเห็นผ่านความรู้สึกของเราก่อนนะครับ เพราะงั้นถึงบอกทุกคนว่า วันนี้ถ้าคุณเจอเรื่องราวปัญหาอะไรก็ตามในชีวิตของเรานะครับ คุณอยากจะแก้นู่น อยากจะแก้นี่ อยากจะมีความสุขอะไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่จะบอกทุกคนได้ก็คือว่า ความสุขไม่ได้อยู่ไหนไกลเลย คุณสามารถเริ่มได้ทันที บางคนบอกว่า ก็ตอนนี้ก็ยังทุกข์อยู่ ยังเห็นมีปัญหาอยู่ ยังมีอะไรก็ตามในชีวิตอยู่ จริงครับ ผ่านความสิ่งที่คุณเห็น ณ ตอนนี้มันเป็นความจริง ชั่วคราวที่คุณเห็นที่คุณเชื่อ แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกทุกคนได้ก็คือว่า นั่นไม่ใช่ความที่ความ มันไม่ใช่ภาพ เลยทุกคน นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณจะเห็น หรือจะเป็นตลอดชีวิต หรือจะเจอตลอดชีวิต แต่ความรู้สึกที่คุณเห็นผ่านความคิดของคุณต่างหาก นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้เจอตลอดชีวิตของคุณ โอเคนะครับ เพราะงั้นฝากไว้ตรงนี้ก็คือว่า ความสุขสร้างได้ทันที เริ่มที่ภายในของตัวคุณ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ทุกคนฝากไว้ประมาณนี้ เห็นอะไรก็มีความสุขไปหมด ตื่นเช้าก็มีลมหายใจก็ขอบคุณแล้ว เห็นดอกไม้ เห็นต้นไม้ เห็นอะไรก็ขอบคุณไปก่อนแล้ว รู้สึกดีไปก่อนแล้ว รู้สึกมีความสุขไปก่อนแล้ว ลองดูสร้างความรู้สึกหมั่นสร้างความสุขกับสิ่งเล็กๆตั้งแต่ที่เราตื่นนอนในตอนเช้านั่นแหละครับ โอเคนะครับ วันนี้ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวรออัปเดตต่างๆมากมายก็ได้นะครับ รอ เอ่อ ทางช่องทางนี้ ทาง TikTok ทางอีกหลายช่องทางนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ทุกคนดูบ่อยๆ แล้วเราพากันเราไปเที่ยวด้วยกัน โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ทักทายทุกคนประมาณนี้นะ เอ่อ มันปิดยังไง อ๋อ นี่ไงนะครับ